สำหรับวันนี้นะครับ จะพามาชมการทำขนมนะครับ ขนมแบบยัดไส้นะครับ อันดับแรกเฮาก็มาละลายเนยซะก่อนนะครับผม ละลายแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะครับ ใส่กะละมังสีเขียวคือเก่านะครับผม แล้วก็เอามาล้างน้ำ ละลายน้ำ แล้วก็เอามาล้างน้ำเพื่ออีหยังอะ เอา แล้วก็เทน้ำออก แล้วก็เอามาใส่ ใส่อีหยังเนาะบัดนี้เนาะ ใส่กระบวยบ่ เอา แล้วก็มาแกะออก แล้วก็ใส่ โอ้ย จักสิใส่หาสมมาอีหยังดอก เดี๋ยวเอามาใส่ถ้วยบัดนี้ เอา เอา แล้วก็เอามาละลายบ่บัดนี้ <coughs> แล้วก็มาละลายนะครับ ละลาย แล้วก็มาใส่แป้งนะครับ โอ้ สิได้กินบ่กูมื้อนี้ เอา บัดนี้เราก็จะเอาไปตีนะครับผม เอาไปตีใส่กันกับ น่าจะเป็นไข่เด้อ ใส่เครื่องตีลงไปนะครับ นี่นะครับ ใส่เครื่องตีลงไป นั่น ตีใส่ไข่อีหลีนะครับ ตีใส่ไข่นะครับ เทไข่ลงไปนะครับผม นวดให้มันเข้ากันนะครับ ตีให้มันเข้ากันเล็กน้อยนะครับผม จากนั้นเราก็เอาไปเฮ็ด เอาไปใส่ถุงนะครับผม เอาไปใส่ถุง ใส่ถุง เอาแล้วเอาไปทำ อ๋อ เอามาเฮ็ดบีบเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆกับ เขาเอิ้นอิหยังอะ นี่นะครับ แล้วก็เอาไปอบ แล้วก็เอามาอบนะครับ เอามาอบ จากนั้นเราก็จะมาทำไส้นะครับผม ทำไส้นะครับ เอาหอมกระเทียมนะครับ เอามาผัดแล้วก็เป็นหมูบดนะครับผม เอามาผัดใส่น้ำมันให้มันหอมนะครับผม ผัดแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่อะไรนี่ ใส่แครอทกับมันฝรั่งนะครับผม แล้วก็น้ำลงไปนะครับ นิดหน่อยนะครับผม เอา บัดนี้แล้วก็เปลี่ยนกระทะ เอา แล้วจะเปลี่ยนทำไมกระทะนี่ เอา ใส่กระทะเก่ามันเป็นจังได๋ มันบ่แซ่บบ่ แล้วก็อะไรนี่ เอาขัดลงไปนะครับผม ตามด้วยแป้งหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแฮมเด้อ เอาผัดลงไปนะครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผม มันจะออกเป็นหน้าตาแบบนี้ หลังจากที่ขนมปังเราเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เอามีดปาดนะครับ เอาปาดแล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะครับผม แล้วก็ใส่ไส้ลงไป แล้วก็ไข่อีกครึ่งลูกนะครับผม โอ้ย ก็สิได้กินเนาะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม โอ้ยเนาะ